ว่าเดี๋ยวว่า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ก็เรามีภารกิจอีกหนึ่งวันอ่า พลางหอยกันที่ป่าโกงกางมากันอีกแล้วนะครับแต่วันนี้เพิ่มสมาชิก อีกคนหนึ่ง อ่า
จากนครพนม
สี่คนนะครับสี่คน
จากนครพนม
นี่ครับ มากันแล้วนะครับ
มาเป็นเรียนไปแล้ว
อ่า
นี่
แล้วมากันแล้วนะครับ
คือคือเล่นนี่เลยเฮ้ยนี่กูเลย
ตอนนี้ถึง แถว ทุ่งยาว ตอนนี้เขาเรียกทุ่งยาวนะครับ
คนแต่คนก็ต้องรู้ว่าจะ
ที่ผมเคยมาตกเบ็ด
อะไร
เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันดูนะครับว่าจะได้สักเท่าไหร่
แม่งโหเนาะ
นั่นอยู่นั่นดำอยู่นั่น
แม่งปู
อืม แม่งปัวไร จอดดูพึ่งนะครับอ่าเฝ้าแล้วนะครับจองมาแล้ว <laughs> จองจอง
เด็ดนกนั่น
เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้ว ครับ ก็มาตกเบ็ดนั่นเลยเนอะ
รถตวงรถบอลโลไม่เรา
ครับเริ่มลงแล้วนะครับ ภารกิจ
มาลาว
ภารกิจ หาหอยกันในป่าโกงกางเข้าไปลึกเข้าไปลึกโน่ นี่ก็ไม่มาตกตกปูนมั้งเลย โอ้โหโอ้ย โอ้ย โอ้ย หาหอยกัน ที่ป่าโกงกางนะครับ มาที่ เนี่ยครับที่หาหอยกัน ป่าในป่าโกงกางมันรกมากนะครับ ลุยเข้ามา ก่อนน้ำจะขึ้นนะครับ เดี๋ยวพอน้ำขึ้นมันก็ โอ้ กับ โอ้ฝนก็เริ่มตกนะครับ ฝนก็เริ่มตกลุยเข้ามาแล้วนะครับโอ้โห ผมจะจับไว้ในกระเป๋าก่อน อ่าครับผม เดี๋ยวจะกระเปียกครับ
ไม่น่าต่อไม่น่า
ไม่น่าไม่น่าไม่น่า พูดไป วันนี้เราอยู่ในป่าโกงกางนะครับอยู่ในป่าโกงกางโอ้ฝนมันตกตะกี้ก็ แต่ว่าลงไม่เยอะ เก็บโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าเนี่ยออกมาอ่า ให้ชมกับ ให้ชมกันต่อนะครับมาดูมาดูมาดู แต่ตอนนี้ได้แค่ตัวเดียว นี่
กูตรังเหลวไหม
นี่ วันนี้ไม่ค่อยมีของนะครับ อืมมาจะไปลงตรงอื่นกันต่อ
กูนกอยู่
ตรงนี้แหละอาจารย์
เดี๋ยวนี้ต้องตีเขา อิดก็ชุบอยู่แล้ว
นี่ก็ไปที่หาหอยกันในป่าโกงกาง โอ้ ใหญ่ให้นะครับ
เนาะ
ไปอีกที่นะครับ
ว่าบ้านของเรา
ไปอีกที่หนึ่งที่จุดนี้มัน
เลย
ไม่มีของนะครับโอ้ลุยกันต่อนะครับโอ้โหทาง ทางโอ้โห
รวมรวมไปเลยจาน
โอ้อะไรเหรอ
จาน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 
โอ้ตอนนี้มาถึงจุดที่สองแล้วนะครับ กำลังลงไปที่จุดที่สองจุดตะกี้ไม่มีของนะครับ มาติดตามกันดูต่อครับว่าจะได้สักแค่ไหน ไปลุยกันต่อลุยต่อ บุกป่าเตยนะครับโอ้ ครับเตย เตยเกี่ยวจน เจ็บปวดแล้วนะครับ โอ้ ถอดมังกันแล้ว ถอดมังกันแล้วไม่ถอดไม่ได้แล้ว ตัวโตโต คอยดูคอยดู เรียด โอ้โห เจอแม่แล้วนะครับ เจอแม่แล้ว เจอแม่แล้ว โอ้โห แม่ทั้งลูกแล้วครับ แม่ทั้งลูกแล้ว เอาแล้วแหละ ลุย อืม
มันได้โอ้ยไม่กั้นเลยนี่ ได้แล้วที่อยากกู ก็ไปหมัดก็ไป อันนั้นแหละ เต็มเลยต่างปั๊มไม่ป้อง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 
นี่เล่นเลยนี่ตักเลยนี่จาน ได้โน่เร็วเร็วเร็วตักกันนี่ ดู
ไอ้ตัวเลยไอ้ตัวเลย
เออนี่แหวกเลยที่เอาเลย เอาจริงแล้ว
มาเลยตอนนี้ฮัน ตอนนี้มาถึงแล้ว
เจอบ่อเดียวนะครับ เจอบ่อเดียวได้มือหนึ่งเลยแหละ บ่อนี้เอาจริงแล้ว เจอบ่อทองนะครับ เจอบ่อเดียว ยันโน มือหนึ่งพอดีเลยแหละ โอ้โห ไม่ไปไหนแล้ว
บ่อนี้ไม่มีเลยต่อ
แปลงอยู่วันหนึ่งครับได้มาตัวหนึ่ง เดินได้วังเดียว เจอวังเดียว โอ้โหต้องอย่างนี้ต้อง แหวกเลยครับ
เดี๋ยวหวังนี้ลามาโน่
อย่างนี้ต้องแหวกเลย
มันเลยไม่ห้อยครับพี่
อืม
ตีตรงนี้เลย
เจอลูกวังแล้วนะครับ ตอกดูตอก เจอวังเดียวนะครับ วังเดียว ผมต้อง นะครับ โอ้โห มีอีกนะครับ ยังไม่หมดนะครับ ยังไม่หมด ยังไม่หมดนะครับดู เดี๋ยว ลองไล่ไปจุดจุดนี้ดูนะครับเดี๋ยวลงตรงนี้ เผื่อตรงนู้นนะครับเดี๋ยวไปตรงนี้อีกเผื่อได้สักมื้อนะครับผมมาติดตามมาดู เดี๋ยวผมจะไป ที่จุดนี้อีกนะครับ จุดนี้อีกนี่ครับ ก็ได้ หลุมนี้หลุมเดียวก็ได้สักมื้อนะครับนี่ วังเดียวโอ้โห โอเค เดี๋ยวมาติดตามกันดูต่อนะครับ ไม่มี ไม่มีครับ ได้วังเดียวหลุมเดียวนะครับโอ้โห หลุมเดียวพอได้มือหนึ่งเลย แต่รู้สึกว่า ปวดด้านหลังหมดเลย
หมดจนหลังหมดเลยบ่าว
ข้อแตกเลยนะครับ
ไม่ไหวแล้วแบบนี้
โอ้
ล้างไปซะ ครึ่งเป้แล้ว
โอ้โห เนอะ
ได้ไหม
โอ้
อ๋อ
โอ้โอ้ย่องโอ้ย่อง ยังจะเดินอยู่ตา เดินอยู่ตา เดินอยู่ตา เออ
เอามันนกเว้ยเราไม่กลาง อย่างตรงนี้ละ
เนี่ย
ไม่เอาหวังนี่ไม่เอา ต้องชุบหวังก้อนเลย
จุ๊บวัง โอเค อ่าครับวังนี้ก็ได้ครับสองที อ่านี่ครับตัวใหญ่
จรวดเนาะ
หกตัว วังนี้ดันได้หกตัวนะครับ
มาหน้าแล้วไม่ต่อ
ฮะ
ฟังหน่อยนี่
ไม่ตี
แต่ไม่อ่ะ
ไม่ไกลยัง ท่านผู้ชม ก็เนี่ยครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณก็สิบเอ็ดโมงกว่าเกือบเที่ยงนะครับ นี่ครับเรามาดูชีวิต ชาวเลนะครับ นี่วิธีกลางหอย วิธีกลางหอยกันโอ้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  ในป่าโกงกาง นี่ครับ ตามซอกตามมุมนะครับ
ไม่ไหวแล้ว
นี่ตามซอกตามมุม
เอาแต่แกเอวมาแล้ว
โน่ ลูกพี่เกือบจะยอมเลยนะครับ <laughs> เดินเข้าไปในป่าก็ไม่ตามลูกพี่ยอมเลย <laughs> นี่นะครับนี่ ยุคโควิดนะครับ ยุคโควิดทำยังไงต้องอยู่ให้ได้นะครับนี่แหละครับ กลางหอยกันในป่าโกงกาง
แป๊ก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 ตีสักเดียวมาไปแล้วน้อง
ตามซอกตาม
ฮะ
ตามเหลือบตามไร
เอาไม่เมมเลยอ่ะ
แกวกครับ ตุ้ย
เอ้ย
โอ้นะครับ มันจะเราจะต้องลงมีดไอ้ลึกๆเป็น นิ้วกว่าๆสองนิ้วครับจะเจอหอย เหมือน เหมือนหอยมันอยู่
ได้ ไม่งั้นมันไม่เจอหอยต้องแควกกันลึก
ไม่เจอ ครับนี่ครับ ต้องคลำนะครับหอยต้องคลำ ถ้าไม่คลำไม่ได้นะครับหอยแยงผิดแยงถูกเอ้ยไม่ใช่ <laughs> คลำผิดคลำถูก โอเคเดี๋ยวไปติดตามกันดูนะครับ อ่าวันนี้ผมพอได้บ้างครับพอได้เนี่ย พอได้นิดหน่อย อ่า ครับพอได้นิดหน่อยนะครับนี่ นี่ครับพอได้นิดหน่อยได้มือหนึ่งโอเคแล้วแหละครับ เดี๋ยวแต่ต้องมาติดตามกันดูต่อนะครับ ผมไปอีกวังหนึ่งครับ อ๋อ นิดหน่อย นะครับ สองตัว สี่ตัว ตอนนี้ได้สี่ตัวครับ เออได้ค่อยมาเอาแต่เจ้าแล้ว เออตอนนี้เวลาประมาณสัก เที่ยงนะครับ ก็เราได้เวลาแล้วครับเนี่ยครับผมก็ได้ประมาณนี้ ได้เวลาจะเดินทางกลับนะครับอ่าเดินทางกลับ เดี๋ยวก็จะมาหากันต่อนะครับ เป็นวันอื่น ครับ อ่าตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับเลยนะครับ เพราะ วันอื่นยังมีไม่เป็นไร ไป ขอบคุณทุกคน ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับสวัสดีครับ แล้ว ครับ ระวังกลับนะครับ
มานกกูตัววันเลยด้วย น้องมัน กูตัวนกตัววันเลย นี่การตาคน
ทีมล่าหอยกันชาวเลนะครับ มา หาหอยกัน แถวป่าโกงกางครับเนี่ยกำลังจะกลับกันแล้วครับ หาหอยกันไปแกงส้ม
ตามบอกวันนี้เลย
นี่ครับ ทีมงานล่าหอยกันเนี่ยนายพรานวันนี้ นายพราน รีบกลับไปหาผึ้ง
ตามกิ่งไม้ปลูกนะ
อืม
บาทมันนี่ การต้นบ่เลย การเอาเอาได้หามาเรา
วันนี้นะครับที่ได้ที่ไปหามานี่ครับสรุปก็ได้ สักมื้อนึงครับผมก็โอเคนะครับก็ขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามขอบคุณที่รับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับสวัสดีครับ